ฟ้าฝนตกค่ะ ไปใส่บ่ได้ฝนตกตลอดเวลา สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยคือเก่าจ้าวันนี้ น้องหลาไปหาเห็ดมาพี่น้องนี่ก็ได้เห็ดหลายเติบเนาะนี่
ถ้าเฮา
พอได้แกงแรงพี่น้อง อันนี้คือเห็ดเผิง
แกงเห็ดผึ่ง
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก
เห็ดหน้างัว
อันนี้นี่ใครเฮ็ดละโง
อันนี้เห็ดหน้างัว เห็ดดิน
เห็ดดิน
เห็ดทาน
เห็ดพาน
ทาน
เห็ดหน้างัว
เห็ดหนังวัว
ดังงัว
เห็ดเผิง
อันไหนแม่อันบับ
อันนี้หน้าควาย <laughs> พาพี่น้องมาเฮ็ดมาหามาล้างเห็ดพี่น้องไปหาเห็ดมื้อนี้ตอนตอนออกไปป่าไปหาเห็ดเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าฝนตกพี่น้อง ก็เลยบ่ได้อัพคลิปให้เบิ่งก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งตอนล้างนี่แหละ อันนี้ครับมาล้างเห็ดเพิงก่อนเพราะเห็ดเพิงมันล้างง่ายเนาะ
ไม่มีอะไร
นี่ มี ล้างเทื่อสุดท้ายแล้วจ้า
อ้าดูไข่
นี่จ้า
ไอ้ที่
ล้างเทื่อสุดท้ายแล้ว
ใครไอ้ละเอียดกันนะเอีย
เอา
แต่ว่าลายดีก็คือเห็ดอันนี้
เห็ดเผิงหลายขนาด หลายลายกว่าหมู่ก็คือเห็ดเผิงพี่น้องจ้า หลายหลาย ล้างเทื่อสุดท้ายด้วยน้ำสุดท้ายแล้วค่ะเด้อค่ะ นี่ หลายๆเติบเนาะ หลายเต็มกระสามหน่อย แกงกินแรง มีเห็ดไข่พี่น้อง
มาพี่น้องตอนค่ำตอนแลงเฮาก็สิมาแกงเห็ดเนาะ นี่สิมาแกงเห็ดอันนี้คือเห็ด อันนี้ เห็ดเพิงพี่น้องนี่ โอ้สิให้เบิ่งก่อน <laughs> ใส่เบิ่งเห็ดเพิง นี่อันนี้คือเห็ดเพิงเนาะพาพี่น้องเข้าครัวเฮ็ดกินทางล่างก็คือกำลังนึ่งข้าวอยู่กำลังหุงข้าวอยู่เนาะหุงข้าวเจ้า อันนี้คือเห็ดเพิงของเฮาไปหามื้อเช้านี่พี่น้องฝนตกเห็ดออกเนาะออกบักหลายๆเลยพี่น้องมาสิพาพี่น้องมาเฮ็ด กินเห็ดอยากคือเก่านี่ น้องหลากาสิมาฟ้าเคิงผ้าเคิงเนาะพี่น้องเพราะว่า มันใหญ่หั้นนะเฮาก็สิมาผ่าเคิงเนาะ มาเฮ็ดกินแลงพี่น้อง สิมาแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดเพิงเห็ดรวมมิตรเนาะ <laughs> อันนี้คือเขาเอิ้นว่าเล็บเอ้ย <laughs> เห็ดรวมมิตรจ้าเพราะมันมีเทิงเห็ดอ่าเห็ดเผิงเห็ดอ่าหยังแน่เห็ดหน้างอกหน้างัวแล้วก็เห็ดอ่าละงอกละโงกแล้วก็มีเห็ดโอ้หลายอย่างเลยพี่น้องแบบว่าเขาเอิ้นว่าสิมาแกงเห็ดรวมมิตรเนาะตอนนี้เราก็กำลังสิมา ฟ้าเป็นเปียงเพราะว่ามันใหญ่หั้นนะเราก็สิมาฟ้าออก เป็นเปียงน้อยๆเนาะเพราะว่าพอดีคำเนาะพี่น้องพอดีคำโอเค สิมาแกงเห็ดจ้า ผู้ใดยังบ่ทันได้กินเห็ดก็มาเบิ่งในช่องหล้าสาวอัตตะปือได้เด้อเพราะว่าช่วงนี้นะอยู่บ้านน้องหล้าเนาะพี่น้อง ฝนตกเนาะฝนตกก็เลยว่าเห็ดออกเนาะแต่ตอนนั้นก็เห็ดปวกเห็ดหยังโอ้ยช่วงนี้มีเห็ดหลายพี่น้องเห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดนี้เห็ดนั่นออกมาหลายๆเลยจ้าพี่น้องเฮาก็ได้มาก็สิมาแกงเห็ดกินเนาะมื้อนี้ก็สิมากินแบบครอบครัวใหญ่คือเก่ากินหลายคนคือเก่าอืมทางหลังพี่น้อง <laughs> นี่แบบควนครัวของเฮาคือเก่าเนาะนี่มามาเฮ็ดนี่กันต่อ
สิมาแกงเห็ดอันนี้คือผักติ้วพี่น้องผักติ้วสิมาใส่แกงเห็ดแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเขาสิมาฝาเฉพาะอันใหญ่ๆเนาะเห็ดที่แบบว่ามันใหญ่นี่มันใหญ่ใหญ่ใหญ่ซ้ำฝ่ามือเลยนะพี่น้องเบิ่งนี่วันนี้น้องหล้าพาพี่น้องแกงเห็ดแต่ว่าตอนนี้คือแบบไฟมันควันไฟควันไฟมันมาแห้งขนาดเลยเนาะพี่น้อง มาแห้งขนาดเลยเราก็ต้องมีความอดทนพยายามเพราะว่าเราดังฟืนเนาะดังฟืนกะสภาพก็คือสิเป็นประมาณนี้เนาะสิมาฟานเฮ็ดให้มันเป็นเปียงพอกินพอดีคำเนาะอืมมันจังสิโอเคเดี๋ยวเราก็สิมาแกงเห็ดแกงฮอนกันคือเก่าเห็ดอันนี้คือเขาเอิ้นว่าเห็ดเผิ่งนี่ก็แซ่บคือกันนะพี่น้องเห็ดเผิ่งอืมตอนนี้กำลังแบบแซ่บเลยนะเลยสิแกงเห็ดนี่กินข้าวนำกันพี่น้องอันนี้หลังจากฝนตกแล้วเนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยจ้าเราเดี๋ยวมาสิมาใส่สามกันเลยจ้าใส่สามสิมาแกงเห็ดกันเลย
เทเด่นในฮอดวินาทีนี้แล้วเฮาก็สิมาแกงเห็ดนี่คือเห็ดของเฮาเต็มคาราเบลใส่หม้อลงไปเลย แนวปรุงก็แล้วแต่ผู้มักเลยเด้อมักอันใดก็ปรุงลงโลดจ้ะสูตรนี้บ่มีสูตร แกงแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่มัก ใส่แป้งนัวหลายๆมันจั่งสิแซ่บว่าซั้นแต่ว่าอย่าลืมผักสิงไคเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมผักติ้วนำเนาะใส่ปลาแดกหน่อยนึงค่ะบ่ได้บอกสูตรให้แกงเด้อผู้ใดมักแนวใดก็แกงเอาจ้าบ่มีสูตรดอกแกงเห็ดนี่จ้าพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักมักกินเค็มก็ใส่ปลาแดกหลายๆแหน่จักหน่อย <laughs> บ่มักกินเค็มก็ใส่ปลาแดกน้อย แล้วก็ใส่แป้งนัวนำเนาะนี่ แต่เราอย่าลืมใส่ผักติ๋วนำเด้อพี่น้อง เพื่อความแซ่บความนัวนะคะ กินข้าววันนี้มีแกงเห็ดยั่วๆจ้ะพี่น้องนี่นี่เลย แกงเห็ดยั่วๆเต็มหม้อเต็มคาราเบลเลยพี่น้อง พี่น้องแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็มาตักใส่ถ้วยใส่จานเรียบร้อยเฮาสิพาพี่น้องมากินข้าวแกงเห็ดยั่วๆจ้ามื้อนี้ แกงเห็ดรวมมิตรเลยพี่น้อง เต็มดูสามจานเต็มๆสามถ้วยเต็มๆพาพี่น้องมากินข้าวกับแกงเห็ดเด้อกำลังฮ้อนๆพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันจ้าทานข้าวค่ะ แกงเห็ดรวมมิตรวันนี้นะคะ อ่ากินกินให้ดูสิคะ มาเด้อกินแกงเห็ดเด้อ
ต้องสุก
Trong lúc ba
bị chẳng quăng rồi bác.
มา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 
Tôi
แกงเห็ดยัว
Ê.
จนว่า
ให้ปะจะปะเออ
Trong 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 quên phải nhờ trên mình lạ này trong rồi.
ๆไอ้กวนล่ะเกิดเลย
Bukanเห็นละงากแล้ว
เจ้าเห็ดละงาคือเกิดแล้ว บับเห็ดละงกละงากเจ
Trong đi thì
หมายมันก็ บริตัดคลิปมาต้องมวยเสียงแล้วให้อ่างเดี๋ยวไม่ต้องมวยกลางอ่ะ นี่ ตาหุ่นบลู บ่มีรถมาโทรอ่ะบุษราไหนอ่ะ ไปงากลางลาวละ ดังตาตากือ
Cho em.
ถ้าเปิ้งว่าฮู้สตอนหรอ อ่า
มาต้มสมุนอาลุมกันได้
ถ้าเราอยากเปิ้ง
เอ้ดมไปเอ้ อันดมแล้ว
ถ้าเราอยากเปิ้งอ่า เปิ้งต้องมันเออเงินเทกว่า
เป็นประชนพัฒนา ก็เป็นประชนพัฒนาที่เอกลางจีนที่เอกลางฮาเวียด
นะทำมาหากินเยอะ ทำการผลิต
อันนี้ห่างจ้าเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยห้องอ้ำเออเลย
ไม่มาหาป้า
เราจะเริ่มใส่
เออ ถ้าไปเกิดเป็นสีเต๋อ
เอ้ยฮะ
ตาม
ไอ้ยังเมนของนายที่จะไปตามไอ้ว่าอินไอ้ว่าได้สองต้นต้นสองห้า
มาเฉลยแล้วอ้ำตอนนี้เราเฉลยแล้วอ้ำ
ละโอ้มเนาะ mà đậu đi nó được này ăn bố hè bố quạt rồi.
เนื้อ
อ่ามันจะยิ่ง
rồi in đang xài lương in bắp <laughs> đang xài lương cắt tơm tị như bắp
Ừ.
สารมอนปานเอว่ายังเกิดนั่งเกิดนั่งแต่อะไรใต้นั่งเจ้าเหตุเรียงเออว่ามากว่าแล้ว
Phải. Ừ. Cả vợ
เป็ดตลอยกันเลย
vợ nhọc tăng nhọc thì năm ấy
ก็รุ
mòn ra
ได้ละ
năm cái coi lại
เดี๋ยวจะงะ
Ang à, cái khẩu đằng đi gần
nên là bảo mà có nga là sinh bảo khởi
เอามึกเลยปึ้มปึ้มตรอเอ้
แบบมันจะจ่อ
อื่นก็
cái
กัดกับไปกัน
ไอ้นี่เนี่ยมอ
ซื้อเลยอ่ะพักนี่จะนั่งพักในอื่นอ่าบ่อ่าบ่อยู่ละมอนก็นี่แกยื้อก็บ้าเกิดบุญบับนอนก็บุญงอกนอนก็สั่งกล้องมา
เนี่ย
Rồi hả? Để bạn nha.
เนี่ย
ร่างกายเห็ดเพาะก็
ไอ้เชียร์ให้นั่นนี่จ้ะ ชอบมันเชียร์ห้าปีมองเห็นละเปิ้นตั้งเลยว่าเปิ้นหาเอห้าในอย่างเด็ดังสักตู้ปลักนาดเปิ้งไก่ดักเสียดเปิ้งตู้เหมือนไปดังหาสวนถึงนี่
เพื่อนกว่า โอเค ฮาเตลักเสียบเต
เมตนะตรอนาด
ปะหา
ดักเสียดก็ติจันสั่น
จันจัน
โอ้
ตู้ทำไมอะไรมันดึกใต้ตรออะไรมันดึก
อืม
โอ้ย
ตู้ก็เล็กอินในตรึมเป็นดังสวน
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ นั่งดีเลย
มากัดเอาไงเอ้นะอันกัดนำมาจับ
ชอบเลยเลย นี่ก็ละมันนี่
นี่มันโต
แทงเลยมาไอ้มาคือจับ
ลูกหลอก สาว
จับอาย
สาวจับหา
จับอายคือสื่อจมูก
อาศัยเวลาหาก็ก็ยิงหอก็ยิงนอนนัวบ่
อืม
ไอ้มัน
งานรถจ้า
อืมอืมรับรับรับมานี่มานี่
ไปเลย
อืม รับแต่ปนยืนไหนจะสะดุ้กันเลยกันปนปะสงบเธอ
มันนี่แหละ
ออกว่าฮะ
โอ้ยเลย
ผมเพแกะโง่
เรปนดูไอพีดูเรปน
อ่ะ
อีไอดูเออ
จม
อินจิรับยึดหมิ่นฮานาล็อกหน้าเด็กนี่
ดึง
นี่นะ
หัวจิตคำเพียงอะไรนี่
อ๋อ
ตั้งกุกแบบนี้ดีป้าผิด
ไอดู
จังเริ่มใน
โตรถ
จะไป
แซม
แม่นอนอยู่หันบ่บอกเมื่อตี
ก็
เออ
ไปนอนเถอะ
ไอทำมีที่ดู
จุดเลย ตาเลยตาเลย
นอนอยู่ไหนเอ๊ะ
ยามปีอาเลยว่าหู
เปลี่ยนเรนชา ตอนนี้โทรศัพท์
จะไม่ละอาจจะไปเอ๊ะฮลีแต่เครื่องนะตั้ง
เก่าเม็ดเลยเลยจ้ะ บางยังเรียนเดี๋ยวจบเรียนอายกำลังโลตามกำลังปี
แล้วแต่ละมือแค่
แปดพัน.